คราวที่แล้วคุณได้ไป13เสียง แต่งวดนี้เหลือแค่8เสียง มี คุณหมอไกรสิทธิ์ตันติสิริน คุณเฉลาพวงมาลัยคุณซากีพิทักษ์คุมพล พลตำรวจโทณัฐวัฒน์รอดบางอย่างคุณพิสารมานวพัฒน์ คุณบนเทียนบุญตันคุณวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์และประภาศรีสุฉันทบุตร คุณประภาศรีนี่เป็นคนที่หลงตัวเองมาก โพสต์ข่าวตัวเองว่าไปไหนที่ไหนมีแต่คนชมเชยทำงานได้ดี คุณประภาศรีคุณเพิ่งกลับมาจากโลกอังคารเหรอคุณยังไม่รู้เหรอว่านิสัยคนไทยเป็นยังไง การที่เขาชมเชยคุณนี่เขาไม่ได้ชมเชยเพราะว่าเขา ยืนข้างคุณนะ แต่ถ้าคุณเป็นสวมากกว่า อีกเรื่องหนึ่งพล ตำรวจโทณัฐวัฒน์รอดบางอย่างที่โหวตให้คุณพิธาทั้งครั้งหนึ่งครั้งสองท่านผู้ชมรู้ไหมชื่อเดิมชื่ออะไร พลตำรวจโทจิตติรอดบางยางฉายาฉลามฟาง ฉลามตาฟาง อดีตผู้บัญชาการภูธรภาค2เป็นสวได้เพราะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นคนแต่งตั้งขึ้นมา งานนี้ พลตำรวจโทณัฐวัฒน์หรือชื่อเดิมจิตติรอดบางอย่างนั้น หักหลังพลเอกประยุทธ์ อย่างเจ็บแสบที่สุดเพราะอะไรคุณท่านผู้ชมรู้ไหม พลตำรวจโทณัฐวัฒน์นั้นอดีตเป็นผู้บัญชาการภาค2และเป็นคนที่หนุนหลังหลงจู้สมชาย เจ้าของบ่อนการพนันที่โดนข้อหาฟอกเงินโดนโน่นโดนนี่ มีลูกชายคนหนึ่งกำลังถูกดำเนินคดีอยู่ที่ DSI จะถามว่าเป็นสายสีเทาหรือเปล่าก็น่าจะใกล้เคียง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ติ่งส้มนี่ไง วุฒิสมาชิกคนหนึ่งที่โหวตให้คุณก็เป็นคนที่มี สังคมตั้งคำถามถามว่าเฮ้ย คนนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับทุนสีเทาทุนการพนันอยู่ทางภาคตะวันออก นี่ไง คุณอย่าเพิ่งคิดว่าคุณเท่